สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Walk with Now ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาพบกับโครงการจัดสรรสวนทุเรียนนะคะ ซึ่งมีโครงการที่ชื่อว่าโครงการ Me Sook ค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัด Kanchanaburi ค่ะ ซึ่ง location ของเขานะคะบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะคะ ติดกับถนนใหญ่เลย ซึ่งเป็นสวนทุเรียนนะคะ ที่ติดกับถนนใหญ่เป็นเส้น Kanchanaburi สังขบุรีค่ะสำหรับใครที่จะต้องขับรถผ่านนะคะ ไปสังขบุรีหรือว่าไปสะพานมอญจะต้องผ่านพื้นที่โครงการของเราอย่างแน่นอนเลยค่ะ ถือว่าเป็นทำเลทองในการทำธุรกิจเลยนะคะ เขาก็ได้จัดสรรนะคะ แบ่งออกเป็นส่วนๆนะคะ เพื่อจัดสรรสวนทุเรียนให้ทุกๆท่านได้เป็นเจ้าของสวนทุเรียนกันค่ะ อยากรู้นะคะว่าภายในโครงการของเขาเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกับรายการ Walk with Now ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ภายในโครงการสวนทุเรียนจัดสรร Me Sook อำเภอทองผาภูมิ จังหวัด Kanchanaburi แล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะพาทุกๆท่านไปชมกับสวนทุเรียนนะคะ ซึ่งเป็นสวนทุเรียนของลูกค้าที่ซื้อกับโครงการ Me Sook ค่ะ ได้รับการปลูกนะคะ แล้วก็ดูแลโดยทีมงานของโครงการ Me Sook ต้นของเขานะคะ จะมีอายุถึง 2 ปีแล้วนะคะ อยากรู้ว่า 2 ปีเนี่ยโตขนาดไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกันที่สวนเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในโครงการสวนทุเรียนจัดสรร Me Sook และที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นสวนทุเรียนของลูกค้าที่ซื้อทุเรียนของโครงการ Me Sook ไปแล้วค่ะ ซึ่งมีการปลูกนะคะ แล้วก็ปรับพื้นที่ดูแลพันธุ์ตัดกิ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขาดูแลโดยทีมงานของโครงการดูแลเอง ต้นของเขานะคะก็มีอายุ 2 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้มีความสูง 2 เมตรถึง2เมตร50 แล้วนะคะ ก็บอกเลยว่าสูงเกินตัวคนแล้วระยะเวลาแค่ 2 ปีเท่านั้น เพราะอะไรถึงต้นใหญ่ต้นสูงขนาดนี้นะคะ เพราะว่าคนที่ดูแลนะคะ แล้วก็ทีมงานของโครงการ Me Sook เขาก็มีผู้ที่มีความรู้นะคะ แล้วก็ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับสวนทุเรียน มาดูแลทุเรียนให้กับเจ้าของด้วยค่ะ ต้นทุเรียนของเขานะคะก็จะมีทั้งหมด2สายพันธุ์ด้วยกันนะคะของโครงการที่นี่จะมีกระดุมแล้วก็มีหมอนทองค่ะต้นนี้นะคะจะเป็นต้นที่มีอายุประมาณ2ปีนะคะความสูงก็อยู่ที่ประมาณ2เมตรถึง2เมตร50ค่ะก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะคะแล้วก็ทางโครงการนะคะเขาก็มีทีมงานที่มีความรู้เกี่ยวกับด้านการตัดแต่งกิ่งนะคะแล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำให้ต้นเนี่ยโตพุ่มเตี้ยลำต้นใหญ่แล้วก็สามารถเก็บผลผลิตได้ง่ายค่ะเทคนิคของเขานะคะก็จะมีการขุดโคกขึ้นมานะคะมีความกว้าง4เมตรคูณ4เมตรนะคะซึ่งเป็นโคกสี่เหลี่ยมและ1โคกบอกกันเลยนะคะว่า1โคกจะปลูกทั้งหมด2ต้นด้วยกันถามว่าปลูก2ต้นเนี่ยมันดียังไงแตกต่างจากที่อื่นยังไงนะคะคุณจะได้ผลผลิตที่มากกว่านะคะก็คือคูณ2เลย1ไร่จะปลูกทั้งหมด50ต้นนะคะมีทั้งหมด25โคกค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะความพิเศษของที่นี่นะคะแม้ว่าคุณจะไม่มีความรู้นะคะเกี่ยวกับการทำสวนทุเรียนเลยไม่มีความรู้เกี่ยวกับทางการเกษตรเลยนะคะเราก็จะมีคนที่มีความรู้นะคะคอยแนะนำให้นะคะหรือว่าคุณจะให้เราดูแลก็สามารถที่จะเลือกเป็นแพ็กเกจดูแลรายปีทางโครงการเขาก็มีจัดการให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเทียบความสูงกับตัวคนกันนะ นี่แค่2ปีนะคะความสูงของเขาเท่านี้เลย นี่ สายพันธุ์ตรงนี้นะคะจะเป็นสายพันธุ์ของหมอนทองค่ะเขาก็จะมี ลักษณะของลำต้นนะคะที่เริ่มจะ แตกแล้วนะคะเราจะมีเทคนิคในการกรีดต้นทำให้ต้นเนี่ยลำต้นขยายนะคะซึ่งเบื้องต้นสวนอื่นๆก็ทำแบบนี้เหมือนกันแต่เรามีเทคนิคพิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนะคะหรือว่าการดูแลการให้น้ำนะคะเราก็มีเทคนิคที่แตกต่างจากที่อื่นแต่อันนี้บอกไม่ได้นะคะ อยากรู้ต้องเข้ามาคุยกันที่โครงการมีสุขค่ะ เป็นไงล่ะคะ สวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะ อยากได้กันหรือยังเอ่ย เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะพาทุกท่านไปดูกับไฮไลท์ของโครงการที่นี่อีกหนึ่งจุด อยากรู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์ของโครงการมีสุขเลยค่ะ เพราะว่าเขานะคะจะมีพื้นที่ติดริมน้ำแบบนี้นะคะ ระยะของน้ำนะคะ ก็จะมีการปล่อยน้ำทั้งวันนะคะ ตลอดทั้งปีน้ำที่มาก็จะเป็นน้ำที่มาจากเขื่อนวชิราลงกรณ์ค่ะ คุณที่ท่านใดนะคะ ที่ซื้อพื้นที่ของโครงการมีสุขก็สามารถมาใช้พื้นที่ตรงนี้ในการพักผ่อนเป็นพื้นที่ส่วนกลางได้เลยค่ะ สามารถที่จะเดินนะคะ ลงไปเล่นในน้ำนะคะ หรือว่าจะลากเก้าอี้เข้าไปนั่งเล่น เอาเครื่องดื่มไปนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลย เป็นไงบ้างล่ะคะ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ กับโครงการสวนทุเรียนมีสุขอำเภอทองผาภูมิจังหวัด Kanchanaburi ค่ะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของ เขาก็มีเงื่อนไขพิเศษค่ะ 1นะคะ เขาจะรับดูแล ให้ 1 ปีด้วยกันนะคะ แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตลอด 1 ปีเลยค่ะ 2นะคะเขาก็รับซื้อคืนสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากจะขายพื้นที่นะคะ ขายสวนทุเรียนคืนให้กับโครงการ เขาก็รับซื้อคืนในราคาเดิมนะคะ และแถมให้กับดอกเบี้ย 3% ต่อปีอีกด้วยนะคะ ก็ถือว่าพิเศษมากๆ ไม่มีโครงการไหนนะคะ ในประเทศไทยทำแบบนี้ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ กับโครงการสวนทุเรียนมีสุขค่ะ ใครที่สนใจนะคะก็สามารถทักมาหาเราได้เลยกับ Now Estate นะคะ ในช่องทางแฟนเพจ Facebook นะคะ Now Estate หรือว่าจะเป็นทาง Line Official นะคะ @nowestate ค่ะ ยังไงนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับช่อง Now Estate กับรายการ Walk with Now ของเราด้วยค่ะ ใน EP หน้านะคะ เราจะพาทุกๆท่านไปพบกับโครงการที่ไหน ติดตามชมกับรายการ Walk with Now เลยค่ะ